สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เป็นยังไงบ้างคะ ปวดไหมคะวันนี้เช้าวันรุ่งขึ้น
ปวดลดลงแทบไม่ปวดเลยอะค่ะมีแค่แบบตึงๆนิดหน่อย
ลดลงนะคะ เมื่อวานตื่นมาปวดไหมคะเอาความรู้สึกจริงๆเลย
เมื่อวานตอนที่หลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะก็มีปวดค่ะแต่ว่าตอนตื่นขึ้นมาก็แบบตกใจว่าผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอ
อ่า อ๋อไม่รู้ตัวเลยเนาะตอนผ่าตัดได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไหมคะเครื่องมือใส่ไปมีไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ตัว ไม่ได้ยินเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะดมยาสลบในโรงพยาบาลก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างนั้นนะคะ เราตื่นมาอย่างแรกคือใครคะตื่นมารู้สึก ได้ยินเสียงพยาบาลเรียก
ตอนแรกก็จับว่านี่ผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอมีออกมาแล้วเหรอ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกตัวก็มีพี่พยาบาลมา
อ่าครับผม
แบบมาหาว่าเป็นยังไง
หนาวไหมคะ บางคนก็จะบ่นว่าโอ้โหห้องผ่าตัดหนาวมาก
ไม่หนาว ไม่หนาว
ปกติเขาจะเปิดอุณหภูมิประมาณ18ถึง20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะนะ นี่ผ่าตัดทำไมถึงอยากผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ
เพราะว่าแบบมัน
เนื้อมันน้อยเหรอคะของเดิม
ใช่เนื้อมันน้อยของเดิมค่ะก็คือแทบไม่มี
อ่า อ่า
ค่ะ ก็เลยแบบอยากผ่าตัดเพื่อจะได้ใส่เสื้อผ้าได้ดูดีขึ้น
ค่ะคราวนี้ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งตู้แล้วหรือเปล่าคะ
<laughs>
<laughs> ก็อยากคิดไว้ไหมครับว่าชุดแรกที่จะซื้อนี่คือชุดแบบไหนคะ อ่า
อืม
ที่อยากใส่
ซื้อไปแล้วอะ
ยังไม่อาจจะเป็นชุดเดิมๆก่อนนะคะ
อ่ะซื้อไปแล้วเอา อ่าชุดเดิมๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่โดยปกติผู้หญิงเขาต้องเปลี่ยนบราไหมหมายถึงว่าแบบว่าพออย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าบาร์น่าจะต้องเปลี่ยนหมดนะคะ
อ่า เปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมคะอืม
เพราะว่าน่าจะอัพคับขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้ผมไม่เคยถามใครนะครับผม
<laughs>
<laughs> นั่นแหละค่ะแต่คิดว่าเพราะเราไม่รู้ว่าสมัยก่อนจริงๆแล้วบางคนเขาก็ใส่มันจะมีฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพอเอาฟองน้ำออกเสร็จปุ๊บมันก็ใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันพอดีนะ นี่ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ก็ อันนี้เสริมซิลิโคนนะคะขนาดแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับให้พอดีพอดีตัว
ให้พอดีตัว
เน้นความธรรมชาติความสวยนะคะซิลิโคนเป็น Mentor Ultimate เนี่ยเดี๋ยวมันจะนิ่มแล้วมันจะคล้อยเป็นหยดน้ำค่ะช่วงแรกมันจะเนินสูงๆนิดนึงนะคะแล้วก็จะดูแข็งๆนิดนึงเพราะเราใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อนะคะมันจะมีชั้นผิวหนังชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้ออีกนะคะแล้วก็ถึงจะเป็นซิลิโคนนะดังนั้นจะอยู่ลึกสุดเพราะฉะนั้นมันจะดูตึงๆหน่อยแต่สุดท้ายไม่ต้องกลัวค่ะยังไง3เดือน6เดือนก็นิ่มนะคะถ้าคนเนื้อแข็งอย่างคนเนี้ยเนื้อแข็งๆยังสาวๆอยู่นะคะก็นานหน่อยกว่าจะนิ่มนะแต่ถ้าคนที่เนื้อนิ่มๆมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแป๊บเดียวก็จะนิ่มนะครับ เราใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อเพราะว่ามันป้องกันพังผืดได้ดีกว่านะป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็เป็น ช่องที่จะมีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยในระยะยาวอะค่ะ คนไข้ต้องอยู่กับซิลิโคนไปเป็นเกิน10ปีขึ้นไปนะคะ
ก็เลยต้องเลือกแบบอย่างดีนิดนึง <laughs> เลือกแบบสิ่งที่ดีที่สุดนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดีแล้วปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่รับประกันตลอด
ใช่ค่ะรับประกันเกี่ยวกับแตกรั่วอะไรเงี้ยตลอดแล้วก็พังผืดเนี่ยรุ่นนี้เขาเปลี่ยนได้ไม่จำกัดครั้งนะครับส่วนใหญ่ซิลิโคนในท้องตลาดเนี่ยถ้าเกิดพังผืดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าการแก้พังผืดบางทีมันไม่100%นะมันได้
แต่ตัว
ประมาณ 70% อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยบางส่วนใหญ่บริษัทส่วนใหญ่เขาก็จะไม่กล้ารับประกันมากกว่าครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ซิลิโคนรุ่นนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรได้ด้วย ประมาณนั้นแต่ขอให้อย่าได้เคลมเลยค่ะให้มันปลอดภัยดีกว่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ ตอนแรกอ่านรีวิวมากลัวเจ็บไหมคะ
ตอนแรกกลัวเจ็บเหมือนกันนะคะก็แต่ว่าพออ่านรีวิวมาแทบทุกคนก็บอกว่าไม่เจ็บเลยมันแค่แบบ
อา
รู้สึกเหมือนแค่ไม่ได้รู้สึกเหมือนรถสิบล้อทับอะไรที่แบบสมัยก่อนนะคะแค่แบบ
อ๋อ ค่ะ
ดูทุกคนตื่นมาก็คือนั่งได้อะไรได้ค่ะก็เลย
ใช่ค่ะนั่งได้ค่ะเมื่อวานทานข้าวเองได้ไหมคะ
ก็เลย ทานข้าวเองได้ค่ะ
ได้เนาะอาบน้ำเองยังคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้ลองนะคะจริงๆสามารถลองอาบน้ำได้ก่อนกลับบ้านเลยนะคะถ้าแผ่นกันน้ำซึมอะไรเงี้ยเขาจะได้เปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ
นั่นแหละค่ะอาบน้ำได้ตามปกติเลยแต่ผมยาวๆอย่างเงี้ยแนะนำไปสระที่ร้านก่อนนะจริงๆสระเองได้แต่สระร้านก็สบายดี
อ่ะ
นอนราบได้นะคะใส่บราไว้นอนราบนอนตะแคงได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่จำเป็นปกติติดนอนตะแคงไหมคะ
ติดนอนตะแคง
ติดนอนตะแคงนอนตะแคงได้เลยค่ะมันไม่ทรงมันสำคัญตอนผ่าตัดอะค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่เคลื่อนไปไหนแน่นอนค่ะนะถ้าเราทำช่องที่พอดีพอดีอะค่ะ เออ มันจะไม่มีโอกาสพลิกไม่มีโอกาสจะเคลื่อนไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอาหารการกินทานกาแฟไหมคะ
ทานกาแฟค่ะ
วันหนึ่งกี่แก้วคะ
1 ถึง 2แก้วค่ะ
โอ้ยสองแก้วนิดเดียวเองได้ทานได้เลยค่ะเห็นคุณแม่บอกทานดื่มเยอะ
แต่ว่าบางครั้งอาจจะเยอะกว่านี้
อ๋อทานได้ค่ะทานได้ค่ะกาแฟก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรกับการผ่าตัดนะคะจริงๆผมว่าก็ผ่าตัดกับทุกชนิดเลยนะกาแฟก็ไม่น่ามีผลอะไรนะคะอา
แล้วก็ทุเรียนก็มีเตรียมไว้แล้วเหมือนกันแต่คุณหมอบอกว่าทานได้
อ๋อ ทุเรียนทานได้ค่ะทุเรียนทานได้ค่ะทานได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรห้ามกินแค่อาหารทะเลดิบเดือนหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
ถามนิดนึงค่ะว่าก่อนมาผ่าตัดนี่ตัดสินใจนานไหมคะ
คิดอยู่นานไหม
นานนานเหมือนกันนะคะ แล้วก
อืม็
แบบดูรีวิวเยอะมากค่ะจนมาเจอแบบคุณหมอปิติก็รู้สึกว่า นานคุณหมออะใช่ที่สุดแล้วแบบว่า ดูแบบว่า เชื่อมั่นในคุณหมอค่ะแล้วพอยิ่งได้มาเจอคุณหมอที่คลินิกมาคุยก่อนนะคะก็รู้สึกว่า เลือกคลินิกนี้เลยค่ะตัดสินใจเลือกเลยกับคุณหมอปิติเลย
อืม ครับโอ้ขอบคุณค่ะ ก็ผ่าตัดในโรงพยาบาลมันก็ปลอดภัยดีค่ะปลอดภัยทั้งคนไข้แล้วก็ปลอดภัยกับผมด้วย
ใช่ค่ะก็มาผ่าตัดในโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
<chuckles> ตอนผ่าตัดถ้าเราไม่ต้องกังวลอะไรเนาะเราผ่าตัดในโรงพยาบาลมีคนช่วยเยอะนะมีหมอดมยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีพยาบาลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะโฟกัสที่การผ่าตัดได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มานอนเตรียมตัวก่อนหนึ่งวันค่ะก็แบบน่าจะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อา ใช่ค่ะ ถ้ากังวลอะไรมากก็ หลังผ่าก็จะเพลียนะ
ค่ะแต่ว่าหลังผ่าแนะนำให้มีผู้ช่วยดีกว่าเพราะว่าแบบเปิดขวดน้ำเนี่ยค่ะก็อาจจะลำบากนิดนึง
<chuckles> ยังลำบากอยู่ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะช่วงที่แบบถ้าเกิดมาคนเดียวอะ
อา ค่ะ
อันนี้มีคนถามมาค่ะว่าเจ็บไหมคะโอ้โหคำถามนี้
ตอนผ่าตัดไม่รู้สึกเลยค่ะหลังผ่าก็คือจะมียาแก้ปวดให้ด้วยฉีดยาแก้ปวดให้ถ้าเกิดปวดก็ขอยาแก้ปวดดีกว่าค่ะจะมีทั้งยาฉีดแล้วก็มียาทาให้ด้วย
เมื่อวานได้ขอไหมคะ
เมื่อวานขอตอนที่หลังผ่าตัดเสร็จหนึ่งครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบไม่อยากปวดเหมือนกันก็เลย <laughs> ขอยาแก้ปวดกันไว้ก่อน
อ๋อไม่อยากปวดกันไว้ก่อนคือปวดไหมหรือตอนนั้นยังไม่ได้ปวด
ตอนนั้นยังไม่ได้ปวดเยอะจนปวดทรมานค่ะแล้ว
อ๋อไม่ได้ปวดแต่ กันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็จะนอน นอนแบบเยอะค่ะช่วงหลังจากผ่าตัด
อ่า
แต่สิบล้อทับนี่ไม่มีแน่นอนใช่
ใช่
ไม่มีแน่นอนค่ะ
ไหมคะ
เราเป็นบุฟเฟ่ยาแก้ปวดนะฉีดได้ไม่อั้นหรือเปล่าคะคุณพยาบาลฉีดได้
คุณพยาบาลไม่กล้าตอบ
เหมือนขอฉีดแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่ ไม่ไม่จริงๆคือฉีดบ่อยๆได้แต่ส่วนใหญ่คนไข้ก็แทบบางคนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขอไม่ได้อะไรค่ะไม่มีอะไร
ค่ะเพราะมียาทานอยู่แล้วด้วย
ยาทานใช่ก็จะเป็นยาแก้ปวดแบบทานนะก็คือตัวหนึ่งก็คือพารานั่นแหละค่ะอ้ออีกอย่างวิธีการอีกอย่างการกินพาราหลังผ่าตัดเนี่ยนะคะ
แก้ ค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยวันสองวันแรกเนี่ยกินแบบเขาเรียกว่า around the clock อะค่ะก็คือว่ากินตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะตื่นเช้ามาก่อนไปทำงานก็กิน2เม็ด
ค่ะ
อ่าหลังอาหารเที่ยงหรือบ่ายๆกินอีก2เม็ดแล้วกลับมาถึงบ้านกินข้าวเย็นเสร็จจะนอนแล้วกินอีก2เม็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้สัก2วันก็พอ ไม่ต้องรอให้ปวดแล้วค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันละ6เม็ดปลอดภัยค่ะไม่มีอันตรายอะไรหรอกค่ะนะ เราก็มียาแก้ปวดอย่างดีที่ออกฤทธิ์ยาวกินวันละครั้ง นะครับ นั่นแหละค่ะห้องพักโอเคเนาะ
ห้องพักโอเคค่ะก็คือมา
มาพักกันกี่คนนะคะ
มีคุณแม่กับคุณน้ามาเฝ้าค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็
ก็อยู่กันสบาย
สบายๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าพา Ultimate ก็จะเป็นห้องอัปเกรดห้องใหญ่นะคะ ก็ พาคนมาพักเยอะๆนะคะเห็นบางคนพา Ultimate แล้วมาพักคนเดียวมันเหงานะคะ
ใช่เหงามากค่ะตอนมาวันแรกอยู่คนเดียวก็
<laughs> ช่วย อ๋อ
หลังจากผ่าเสร็จคุณแม่ถึงมาแต่คุณแม่ไม่กล้าดูตอนที่แบบรู้ว่าผ่าเสร็จก็ไปกินข้าวก่อนเพราะว่ากลัวมีสายห้อยระยงระยางแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบสามารถเดินได้อะไรปกติ
อ่า ไม่ช้ำไม่อะไรด้วยเนาะ
ไม่ช้ำด้วยค่ะ
จ้ะ นั่นแหละค่ะนี่ก็คือการประโยชน์ของการผ่าตัดแบบนี้นะครับก็คือว่าไม่ช้ำแล้วเราก็เห็นเส้นประสาทเห็นเส้นเลือดตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการชาถาวรเด็ดขาดนะครับความรู้สึกทุกอย่างจะปกติด้วยนะยังไงก็ขอบคุณคนไข้มากนะคะ
ค่ะ
พักผ่อนนะคะรบกวนเวลาเยอะแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ก่อนไปคำถามสุดท้ายค่ะมีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูอยู่ไหมคะ
อ่ะ อ้าว
จริงๆอยากบอกต่อมากเลยสำหรับคนที่อยากทำเพราะว่าคุณแม่มาเห็นก็คืออยากทำเหมือนกันค่ะ
คุณแม่คุณแม่
ใช่
คุณแม่ก็อยากทำแล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่ก็คืออยากทำไหมใช่อยากทำแล้วค่ะ
คุณแม่ confirm ได้ไหมให้คุณแม่
ได้ค่ะคุณแม่ confirm
คุณแม่อยาก confirm ด้วย
เชิญค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ตอนแรกคุณแม่กลัวมากคำว่าไปทำเนี่ยคุณแม่ตอนแรกคุณแม่รับไม่ได้คุณแม่กลัวมากแต่ตอนนี้คุณแม่ภูมิใจประทับใจและประทับใจคุณหมอด้วยค่ะ จริงๆค่ะคุณแม่ confirm ว่าสุดยอดคุณหมอมือเบาแล้วก็ทำให้ลูกได้
ขอบคุณครับ
ประทับใจในสิ่งที่ลูกอยากจะทำและสิ่งนี้ก็คือ เป็นชีวิตของคุณแม่แล้วที่ประทับใจในสุดยอดของทั้งโรงพยาบาลทั้งอะไรดูแลดีมากคุณหมอก็ดีดูแลดีมากชอบมากนะคะ
ประทับใจค่ะ
สุดยอดประทับใจค่ะชื่นชมคุณหมอมากเลยค่ะ
ชื่นชมค่ะขอบอกต่อด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วต่อไปคิวต่อไปคุณคิดว่าคุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่ลูกสาวแล้วค่ะอยากจะทำเหมือนกัน
คุณแม่
ลูกสาว
เพราะสวย
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
มาก
ครับขอบคุณมากนะคะ
ค่ะคุณแม่
ขอบคุณ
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 นะคะ
มากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นี่เป็น MC เก่า